ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับตามยอดที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับเพิ่งได้รับเงินมาสดๆร้อนๆนะครับถอนเงินปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับเล่นง่ายได้เงินจริงไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับใครสนใจในการหารายได้เสริม Truemoney Wallet หรือว่าช่องทางอื่นๆฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่มี Android สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยจะขึ้นรูปและก็ชื่อแอปไว้ให้นะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินเมื่อกี้นะครับที่ผมเปิดยอดให้ดูเนี่ยผมทำจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า StarCoin ใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นแล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ถอนเงินได้เหมือนเดิมส่วนคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับจะขึ้นชื่อไว้ให้ด้วยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เหมือนกันนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นเลยนะครับก็สามารถดูตามคลิปด้านล่างได้จะมีคลิปสอนวิธีการสมัครคลิปการถอนเงินและก็หลักฐานการถอนเงินให้สามารถกดเข้าไปดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูภายในแอปนะครับว่ามีอะไรบ้างในการทำรายได้ Truemoney Wallet เมื่อเราเข้าแอปมาเนี่ยก็จะมีการถอนเงิน Truemoney Wallet ให้เราดูเลยนะครับตั้งแต่ สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทนะครับการถอนเงินของ Truemoney Wallet นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปทำภารกิจก่อนการถอนหรือการเช็คอินก่อนการถอนเงินใดๆทั้งสิ้นเมื่อเรามียอดคะแนนครบตามจำนวนเราก็สามารถถอนเงินเข้า Wallet ได้เลยนะครับการจ่ายเงินเนี่ยภายในหนึ่งวินาทีกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับไม่ต้องรอนาน ห้า หก เจ็ด วันนะครับแอปนี้จ่ายเงินเร็วนะในส่วนของเมนูเนี่ยมีสองเมนูด้านล่างนะครับมีการเชิญนะครับและก็เมนูบ้านก็คือหน้าหลักเลยนะครับเริ่มจากตัว Truemoney Wallet ตรงนี้นะครับสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย แล้วก็ ห้าร้อย นี่คือการแลกเปลี่ยนวิธีการถอนนะครับถ้าเราถอนไม่เป็นดูตามคลิปด้านล่างได้มีคลิปสอนให้นะครับว่าถอนแบบไหนอย่างไรนะครับต่อมาวิธีการทำรายได้นะครับของแอปนี้หลักๆเลยนะครับก็จะแบ่งเป็นเมนูตรงนี้เลยนะครับเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้ได้รับเพิ่มเติมได้รับเพิ่มเติมรับเจ็ดสิบบาททุกวันเล่นเพื่อสร้างรายได้แล้วก็แอปเพิ่มเติมเพื่อรับรางวัลเงินสดอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากอันแรกนะครับตรงรูปจอยเกมเนี่ยมันจะเป็นการดาวน์โหลดแอปหรือว่าดาวน์โหลดเกมต่างๆลงในเครื่องก่อนแล้วก็เข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้นะครับเราต้องดาวน์โหลดก่อนนะถ้าเราไม่ดาวน์โหลดเนี่ยเราจะไม่สามารถทำได้นะครับตัวที่สองนะครับ เอ็ม เอ็ม Wallet นะครับอันนี้กดเข้าไปนะตัว เอ็ม เอ็ม เนี่ยจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่เกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆรวมไปถึงจะมีตัวการทำแบบสำรวจนะครับในการรับคะแนนด้วยนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูตรงหน้าเว็บไซต์ของ เอ็ม เอ็ม ได้นะครับเป็น เอ็ม เอ็ม Make Money นะครับผมก็เข้ามาดูได้นะสำหรับสายเล่นเกมเนี่ยมันมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราก็มาเลือกทำตรงนี้ได้นะครับในการทำเนี่ยมันก็จะมีภารกิจเพิ่มนะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับเราก็ทำตามภารกิจได้อย่างเช่นเกมนี้นะครับลูกบอล Roblox Robux นะลูกบอล Robux อันนี้เนี่ยจะได้รับคะแนนอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พั พันแปดร้อยสิบห้า นะครับภารกิจนะครับเขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับรวบรวม หนึ่งพัน เพชรนะครับรวบรวม สามพัน ชิ้นนะครับรวบรวม ห้าพัน เพชรนะครับแล้วก็ต้องทำตามภารกิจตรงนี้ให้เสร็จนะครับถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ของ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับอันนี้จะเป็นการเลือกการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามออนไลน์คะแนนเนี่ยก็ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นนะแล้วก็เข้ามาดูได้ว่าการทำแบบสำรวจเนี่ยจะได้รับกี่คะแนนแล้วก็ใช้เวลาทำกี่นาทีดูตามงานตรงนี้ได้เลยนะครับเขามีให้เราเลือกทำนะลองดูตรงนี้ได้ในส่วนของเว็บไซต์ ซี พี เอ็กซ์ นั่นเองต่อมานะครับการรับเงินรางวัลนะครับเจ็ดสิบบาททุกวันตรงนี้ต้องย้ำก่อนว่าเจ็ดสิบบาทตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจการเชิญเพื่อนนะใครที่ไม่เชิญเพื่อนข้ามเจ็ดสิบบาทได้เลยนะครับแต่ถ้าใครต้องการรับเจ็ดสิบบาทก็กดเข้ามานะของขวัญชิ้นใหม่นะครับจาก StarCoin กดเปิดได้เลยทางแอปเนี่ยเขาจะให้เรายอดเงินอยู่ที่ หกสิบหกจุดหนึ่งเก้าสอง บาทนะครับก็กดดีนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นยอดเงินแบบนี้นะครับแล้วก็มีระยะเวลานับถอยหลังอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวิธีการทำนะครับก็กดถอนเงินก่อนเลยกดถอนเงินกดแชร์ลงกลุ่มเพื่อรับรางวัลเงินสดนะครับอันนี้ทำได้สองครั้งแล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็กดตรงสามจุดนะครับตรงกรอบสีดำเนาะพอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดตรงที่ว่างได้เลยให้มันเด้งออกแบบนี้มันจะได้รับเงินบวกเข้ามานะครับให้เราทำแบบนี้นะครับผมมันก็จะบวกเข้ามาแบบนี้มันก็จะเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ซึ่งเราจะต้องทำให้ยอดเงินตรงนี้เนี่ยครบเจ็ดสิบบาทนะครับถึงจะทำการกดถอนเงินได้ก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนทำได้ไม่จำกัดนะก็ลองไปทำดูได้นะครับนี่ผมทำได้แค่สามครั้งนะครั้งล่าสุดนะครับเมื่อยี่สิบเอ็ดวันที่แล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวเนาะเพราะว่ามันเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ต่อมาก็จะเป็นเว็บไซต์ของ Time War นะครับในการเล่นเพื่อสร้างรายได้อันนี้เราก็เล่นแล้วก็ทำรายได้จากเว็บไซต์นี้เหมือนกันนะครับก็จะมีการทำแบบสำรวจการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆนะครับคล้ายๆกับ เอ็ม เอ็ม นะครับประมาณนี้ต่อมาเป็นแอปเพิ่มเติมนะครับที่สามารถทำได้นะครับก็จะมี BuzzCat นะครับแล้วก็แอปนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับทั้งสองแอปเลยเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะเรามาดูที่ประวัติการเงินนะครับก็คือการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมถอนไปเนาะยี่สิบกุมภาพันธ์ยี่สิบกุมภาพันธ์ยี่สิบกุมภาพันธ์นะครับก็ถอนไปแล้วก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับการเชิญเพื่อนนะครับผมเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับกดเชิญตรงนี้ได้เลยเชิญเพื่อนตามจำนวนนะครับที่เราสามารถทำได้เนาะคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นสองข้อดังนี้นะครับก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับว่าทำแบบไหนอย่างไรนะครับรายละเอียดตามที่เขากำหนดไว้เลยก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ StarCoin นะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะใครสนใจเล่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่มี Android สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยจะขึ้นรูปแล้วก็ชื่อแอปไว้ให้นะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินเมื่อกี้นะครับที่ผมเปิดยอดให้ดูเนี่ยผมทำจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า StarCoin ใครที่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นแล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ถอนเงินได้เหมือนเดิมส่วนคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับจะขึ้นชื่อไว้ให้ด้วยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เหมือนกันนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นเลยนะครับก็สามารถดูตามคลิปด้านล่างได้จะมีคลิปสอนวิธีการสมัครคลิปการถอนเงินและก็หลักฐานการถอนเงินให้สามารถกดเข้าไปดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูภายในแอปนะครับว่ามีอะไรบ้างในการทำรายได้ Truemoney Wallet เมื่อเราเข้าแอปมาเนี่ยก็จะมีการถอนเงิน Truemoney Wallet ให้เราดูเลยนะครับตั้งแต่ สิบ บาทถึง ห้าร้อย บาทนะครับการถอนเงินของ Truemoney Wallet นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปทำภารกิจก่อนการถอนหรือการเช็คอินก่อนการถอนเงินใดๆทั้งสิ้นเมื่อเรามียอดคะแนนครบตามจำนวนเราก็สามารถถอนเงินเข้า Wallet ได้เลยนะครับการจ่ายเงินเนี่ยภายในหนึ่งวินาทีกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับไม่ต้องรอนาน ห้า หก เจ็ด วันนะครับแอปนี้จ่ายเงินเร็วนะในส่วนของเมนูเนี่ยมีสองเมนูด้านล่างนะครับมีการเชิญนะครับและก็เมนูบ้านก็คือหน้าหลักเลยนะครับเริ่มจากตัว True Money Wallet ตรงนี้นะครับสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย แล้วก็ห้าร้อยนี่คือการแลกเปลี่ยนวิธีการถอนนะครับถ้าเราถอนไม่เป็นดูตามคลิปด้านล่างได้มีคลิปสอนให้นะครับว่าถอนแบบไหนอย่างไรนะครับต่อมาวิธีการทำรายได้นะครับของแอปนี้หลักๆเลยนะครับก็จะแบ่งเป็นเมนูตรงนี้เลยนะครับเล่นเกมเพื่อสร้างรายได้ได้รับเพิ่มเติมได้รับเพิ่มเติมรับเจ็ดสิบบาททุกวันเล่นเพื่อสร้างรายได้แล้วก็แอปเพิ่มเติมเพื่อรับรางวัลเงินสดอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากอันแรกนะครับตรงรูปจอยเกมเนี่ยมันจะเป็นการดาวน์โหลดแอปหรือว่าดาวน์โหลดเกมต่างๆลงในเครื่องก่อนแล้วก็เข้าไปทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้นะครับเราต้องดาวน์โหลดก่อนนะถ้าเราไม่ดาวน์โหลดเนี่ยเราจะไม่สามารถทำได้นะครับตัวที่สองนะครับ เอ็ม เอ็ม Wallet นะครับอันนี้กดเข้าไปนะตัว เอ็ม เอ็ม เนี่ยจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่เกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆรวมไปถึงจะมีตัวการทำแบบสำรวจนะครับในการรับคะแนนด้วยนะครับเราก็สามารถเข้ามาดูตรงหน้าเว็บไซต์ของ เอ็ม เอ็ม ได้นะครับเป็น เอ็ม เอ็ม Make Money นะครับผมก็เข้ามาดูได้นะสำหรับสายเล่นเกมเนี่ยมันมีเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราก็มาเลือกทำตรงนี้ได้นะครับในการทำเนี่ยมันก็จะมีภารกิจเพิ่มนะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับเราก็ทำตามภารกิจได้อย่างเช่นเกมนี้นะครับลูกบอลโลบอก Robux นะลูกบอล Robux อันนี้เนี่ยจะได้รับคะแนนอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบห้า นะครับภารกิจนะครับเขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับรวบรวม หนึ่งพัน เพชรนะครับรวบรวม สามพัน ชิ้นนะครับรวบรวม ห้าพัน เพชรนะครับแล้วก็ต้องทำตามภารกิจตรงนี้ให้เสร็จนะครับถึงจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์ของ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับอันนี้จะเป็นการเลือกการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามออนไลน์คะแนนเนี่ยก็ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นนะแล้วก็เข้ามาดูได้ว่า การทำแบบสำรวจเนี่ยจะได้รับกี่คะแนนแล้วก็ใช้เวลาทำกี่นาที ดูตามงานตรงนี้ได้เลยนะครับเขามีให้เราเลือกทำนะลองดูตรงนี้ได้ในส่วนของเว็บไซต์ ซี พี เอ็กซ์ นั่นเอง ต่อมานะครับการรับเงินรางวัลนะครับเจ็ดสิบ บาททุกวัน ตรงนี้ต้องย้ำก่อนว่า เจ็ดสิบ บาท ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจการเชิญเพื่อนนะใครที่ไม่เชิญเพื่อนข้าม เจ็ดสิบ บาทได้เลยนะครับแต่ถ้าใครต้องการรับ เจ็ดสิบ บาทก็กดเข้ามานะของขวัญชิ้นใหม่นะครับจาก StarCoin กดเปิดได้เลย ทางแอปเนี่ยเขาจะให้เรายอดเงินอยู่ที่ หกสิบหกจุดหนึ่งเก้าสอง บาทนะครับก็กดดีนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นยอดเงินแบบนี้นะครับแล้วก็มีระยะเวลานับถอยหลังอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิธีการทำนะครับก็กดถอนเงินก่อนเลย กดถอนเงิน กดแชร์ลงกลุ่มเพื่อรับรางวัลเงินสดนะครับอันนี้ทำได้สองครั้ง แล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็กดตรง สาม จุดนะครับตรงกรอบสีดำเนาะพอเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็กดตรงที่ว่างได้เลยให้มันเด้งออกแบบนี้ มันจะได้รับเงินบวกเข้ามานี่ครับให้เราทำแบบนี้นะครับผมมันก็จะบวกเข้ามาแบบนี้ มันก็จะเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ซึ่งเราจะต้องทำให้ยอดเงินตรงนี้เนี่ยครบ เจ็ดสิบ บาทนะครับถึงจะทำการกดถอนเงินได้ก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเอง การแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนทำได้ไม่จำกัดนะก็ลองไปทำดูได้นะครับนี่ผมทำได้แค่ สาม ครั้งนะครั้งล่าสุดนะครับเมื่อ ยี่สิบเอ็ด วันที่แล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวเนาะเพราะว่ามันเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ ต่อมาก็จะเป็นเว็บไซต์ของ Time War นะครับในการเล่นเพื่อสร้างรายได้ อันนี้เราก็เล่นแล้วก็ทำรายได้จากเว็บไซต์นี้เหมือนกันนะครับก็จะมีการทำแบบสำรวจการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจต่างๆนะครับคล้ายๆกับ เอ็ม เอ็ม นะครับประมาณนี้ ต่อมาเป็นแอปเพิ่มเติมนะครับที่สามารถทำได้นะครับก็จะมี BuzzCat นะครับแล้วก็แอปนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับทั้งสองแอปเลยเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะเรามาดูที่ประวัติการเงินนะครับก็คือการถอนเงินครั้งล่าสุดที่ผมถอนไปเนาะยี่สิบ กุมภา ยี่สิบ กุมภา ยี่สิบ กุมภานะครับก็ถอนไปแล้วก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับการเชิญเพื่อนนะครับผมเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับกดเชิญตรงนี้ได้เลย เชิญเพื่อนตามจำนวนนะครับที่เราสามารถทำได้เนาะคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็นสองข้อดังนี้นะครับก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับว่าทำแบบไหนอย่างไรนะครับรายละเอียดตามที่เขากำหนดไว้เลย ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ StarCoin นะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะใครสนใจเล่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ